สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พามาเบิ่งเห็ดพี่น้อง แล้วก็เจอแล้วจ้ะ
หลังจากที่มาแต่บ้านฮอดเมื่อวานนี้เนาะ
ยังบ่ได้มาเนาะมื้อนี้
มาลงเบิ่งพี่น้อง
เอาตรงมื้อนี้เอาบ่ได้ละ
เน่าแล้ว
อันนี้ได้อยู่ ดอกน่ารักขนาด
มาลงเบิ่งพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิได้หมานอยู่บ่มื้อนี้
คือมีบ่าวตองเห็ดหยัง
เห็ดเผิ้ง
เผิ้ง
เป็นจุ่มเลยเนาะ
หาต่อ
ป่าหาเห็ด
ป่าเห็ดเก่า
เทื่อแรก ให้พี่น้อง
หมานอีกแล้ว
ดอกน้อย
ค่ายังนี่
ดอกน้อยใช่ล่ะ
ส่ำนี้แหละ
พันธุ์เพิ่นในนี่บ่
พันธุ์เพิ่นส่ำนี้
อ๋อ ใหญ่ขึ้นมาแล้ว เห็ดละโงกแดง
คือเฮาหมานอีกเนาะ นอนเลยเหง่ง นี่สาวไข่เอางามงาม งามขนาด เอา มันบ่มี กี่ดอกดิ พี่ดอกพี่ เห็ดกำลังงามเนาะ กำลังออก ลี่ขนาด ลี่ปานนี้ก็ยังเห็น ตาดี
แดงเด้
ไหนขนาด
อ๋อ ลึกแท้ ตรงไหน
เห็นแวบๆ โอ้ย พี่เด้ พี่เด้ ดอกใหญ่ นี่แนวกินหากเพิ่นเลยบงกือ พี่ดอกพี่
มีอีกเนี่ย ข้างหน้าผู้มันเคยมีข้างหน้า
มึงหนู ยังอยู่บ่ตอง กูเพิ่นหาเน่า อุ้ยเห็ดน้ำหมากให้ดิ ดูดิ สาวไทยเห็นแบบๆ โว้ย ดอกแรกแหกหมานเห็ดเกาะ
ฝนทำท่าสิตกพี่น้อง ฝนที่ห้ำหัววันนี้แหละ
หมานเห็ดก่อแล้ว สองดอก โอ้ย งามขนาด
เต็มมือเลย
เต็มไม้เต็มมือ พี่ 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 ดอกนี้นะคะ
เสียงลมพี่น้องอ้อๆ เลย
ฝนสิตกคำหัว
ย่านฝนทำ
นี่ว่าของ
ถ้าถึงจะตกก็ได้ เห็นตกคู่มื้อเนาะอยู่นี่ ฝนดีขนาดพี่น้องอยู่นี่ มาเมื่อใดบ่มี
โอ้โห เฮ้ย มาแล้วพี่น้อง ตื่นเต้น ตื่นเต้น พี่ พี่ โอ้ยพี่ โอ้ ยังมาให้เห็น ดอกนี้เป็นไงบ่ต่อ
เขียวปื้อๆ อยู่นะ
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ นานแล้วได้บ่เห็นเห็ดนี่
เห็นบ่ งามๆ เห็ดละหมาก เห็นอยู่เด้อ หา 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 เอาฝนหรือลม
ลมลมลม
เอาดอกนี้ก่อน เอาดอกนี้ก่อน ดอกมันเน่า ไปดูพี่น้องดู เอาไปแกงเฉยค่ะนี่เลยแค่ผ่านสิ นี่ผ่านหลายดอกด้วย
เอาเร็วมันใกล้ต้นไม้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น
เยันง่าไหม
เห็นงาไว้ละ
ง่าไหมมันนั่นพี่น้องเฝ้าเอาเฝ้าหนี ไปเห็นทำ
เขาแกงเลยได้ ได้แกงแล้ว
ไปต่อ
กำลังออก ไปนะทางออกไปจากตรงนี้นะ
ทางไหน
ดูดิ
เอาทั้งลมทั้งอย่างเอา
ลมก็มาแบบนี้
เอาทั้งลมทั้งฝนพี่น้อง
เอาสองเอา เอาแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยอีกดอกหนึ่ง
ที่ดอกนี้
โอ้ยดอกงาม
เอาแล้วพี่น้องเอ้ย ลมมาแล้ว
พายุลมมาฝนสิบ่ตก
แม่น
โอ้ยตามสังเกต
ดอกนี้ขึ้นเลยว่าตอน
เดี๋ยวมาดอกบักใหญ่ มึงก่อน
อุ้ยเน่าเลยพี่น้องเสียดาย ปล่อยเพิ่นไว้เป็นเชื้อต่อไป เอามาเพิ่นไปเด้อ
นี่เฮ็ดหยังนี่
ไป
เฮ็ดเบื่อบ่
บ่แม่น เฮ็ดคนทำ เดี๋ยวจะไปเบิ่งก่อน มันออกอยู่บ่ทางใน เฮ็ดหยังอันนี้ เป็นดอกนึง อุ้ยเห็ดเผิ่งดอกมันใหญ่เน่าเลย เสียดายเสียดาย ไปเบิ่งทางพุ่นเลยบ่ตรงเลย
บ่มีทางไหนเนาะ
บ่มี งามขนาด
พี่น้อง
มีดอก ดอกน้อยก็มีบ่ตอน อุ้ยเต็มเลย เดี๋ยวเก็บก่อน
เปิดออกดู
อุ้ยมีแต่ดอกอันนี้
เปิดเลยเออ
อุ้ย
ข้างล่างนี่ก็มี ออกเป็นหมู่ผู้ผู้ผู้ว้า นี่พี่น้อง
ผู้ดอกผู้
เมียนหมดได้จัง
จักดอกฟัง
จะเป็นดอกนี้
จะเด้อ
เขี่ยเบิ่งดู
เขี่ยได้
พูดทางพูด
เพิ่นออกเนาะ
นี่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 เห็นแล้วนี่
ใช่
นี่ใกล้ๆนี่
โอ้ยงามขนาด
ทางพี่ก็แม่นพี่
โอ้หมานแล้วหมานแล้ว
นี่พี่น้อง
โอ้ยพี่ได้ดอกพี่ย่างไปย่างมาก็ย่างกายเห็ดเนาะ
เหยียบ
ย่างกายเห็ด
หามันออกมุม
โอ้ยบ่ขึ้นป๊าดบ่ตรงขึ้นเน่านี่
ออกหลายมือแล้วแสดงว่า
เห็ดออกหลายมือเลยนี่เน่าหมด
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งก็ออกมาอีก
เนาะ
นี่ดอกนี่เป็นไงนี่
เฮ้ย
เน่าเลยเนาะ
ยังได้อยู่
เดี๋ยวเพิ่นล้มซื่อ
ยังได้อยู่จ้ะแกงได้อยู่
แซ่บเด้อเห็ดอันนี้เป็นไงนี่นะ
สองดอก
ดูหน่อยเบิ่งเบิ่งเลย
เครื่องตาก
อย่างพี่น้อง
พาเบิ่งเลยเห็ดละโงกขาว เต็มเต็ม
คือเป็นแบบแต่ฝนถึกบ่บ่บ่
เพิ่นบ่งามหน้าเพิ่นแบบนี้แหละฝนถึกเพิ่นก็หน้า
เปลือกคนดู
นี่
ต้องดมพี่น้อง
ละโงกขาว
ดอกใหญ่ขนาด
จะมีแนวกินเพิ่นเนาะ
นี่ครับ
ขอแก้เก็บกินตา
น้องโอ้ฝนก็สิมา
ฝนก็สิมา
หาบุหรี่ฝนก็ครับพี่น้องมันมืดจังหน่อยเนาะ
ฝนตก
บ่แห้งพี่น้อง
หายได้
ได้อยู่คนนี้หาต่อ
สองดอก เน่าหมด ถึงตองแดง
คือเบี้ยวแท้
ใส่
นี่ดอก
งามตัวดอก ดูดิดูดิ เห็นไหมบ่ตอง
บ่ มืดเฮ้ย
โอ้ แข็งขนาดดอกเพิ่น งามงาม งามมะลีเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องเฮ็ดหยังอัน เห็ดปวก
เห็ดปวกหัวดำ
บ่แท้ก็บ่เห็นเพิ่นเด้นี่เนาะ
โอ้ย งามขนาด เอาดอกเลย
เฮ้ยเอาดอกนี้ก่อน ใหญ่ขนาด
เต็มกำ
ดอกนี้ เลย
หมานขนาดเนาะ
หมาน มามือแรกก็หมานเลย
โอ้ย
นี่ ใจเฮ้ยเบิ่งดูฮะ ขาวขาวขาวบักใหญ่เนาะ เจอสามดอกเมื่อกี้เห็นไหม ดอกน้อยเด้อ
ใส่
มุมพุ่นละ ถ่ายเลยพี่น้องฝนบ่แห้ง นี่ อันนี้ครับโอ้โห
ดอกไข่บ่เห็นโอ้ยนี่
เปิด และ จักดอก โอ้สองสามดอกปะเนี่ยฮะ
เฮ้ยหลายดอก
เดี๋ยวยับไปก่อน
ดิอุ้ย
เต็มหมดแล้ว เต็มหมดเลยบ่
สามสี่ดอก สีแดง
โอ้หากกันใหญ่ยาวเลยเนาะ
หางยาวเนาะ เขาจะขายไงอุ้ยหางปักใหญ่
โย่หากใหญ่เนาะ
หางปักยาว
หากไม่นะ
มีอีกบ่ มีอีกบ่
โอ้มันเฮ็ดปวกอีกมื้อนี้
ไม่ได้พอโต๊ะ งามงาม
สีเนาะสีชมพู
ที่ดอกมีบ่ตอง บ่เห็นนี่เนาะ มันแข็งอยู่ หมานเนาะเฮาเนาะ
มา เกือบเต็มตาพี่น้อง
มันหมานตัวนี่ มันทุกแบบ
มามื้อแรกก็บ่ผิดหวัง
ฟ้ากระดาษ เห็ดกระแดง อ๋อ งามขนาด
เจออีกหมู่หนึง
คนหมานแต่เนาะ
เห็ดระโงกแดงอันนี้เนาะ
ระโงกแดง หมานหมานคนก็ได้ มาก็หมานโลด
แม่นบ่
หัวยังบ่ต้อง
โยจักเลว่าหมานซะแล้ว
มันบ่ออก
เดี๋ยวเอา
แต่คนหมานเนาะ ปัจจุบันนี้เลยค่ะ
โยบัดยันว่าบ่ขอดนะ <laughs> เด็กน้อยว่าบ่ขอดก็เว้านั่นแหละ ผลงานเฮา
เห็ดรวม
เนาะ
โซนเนาะ เราว่าไง
สารพัดเห็ดเนาะ
สารพัดเห็ด
พอแกง
เกือบเต็มตา ไปแกงใหญ่นึง
พอแกงแล้วครับ ไป
เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้า ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวกะเลิง Channel ในเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ฝนก็สิตกพี่น้องตกแล้วล่ะตกบ่แห้ง ทำตอนแล้วแม่นเปียก
ให้เมื่อมันจะทำหัว
เจ้าแล้วล่ะ